คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
โอเคค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องมูเตรวยนะคะ วันนี้น้องพุดดิ้งมาอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้มาในเกม Destiny of Sun and Moon นั่นเอง เป็นตัวเกมที่ใครๆหลายๆ คนก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราเคยลองเล่นกันหรือยัง แต่น้องพุดดิ้งเคยลองเล่นแล้ว แต่วันนี้จะมาแนะนำอีกแล้วค่ะ เพราะว่า เป็นเกมที่ดี แต่ว่าเรามาดูสัญลักษณ์ของแต่ละตัวของในเกมกันดีกว่านะคะ มี scatter มีตัว Y เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเกมทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์อัตราการจ่ายแต่ละตัวที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่าตัวเกมนี้สวยจริง อยู่ในห้องสมุดค่ะ ว่าไม่ได้เด้อ อะ ยังไงนะคะ เราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องมีทุนอยู่ที่ 115 บาทนะคะ จะเข้าไปที่ 20 บาทเท่านั้นก่อนค่ะ มาค่ะ เห็นไหมตัวแรกก็พลิกไปแล้วค่ะ Y scatter อะไรมาหมดสวยงามตามท้องเรื่อง ยังไงคะ คูณ โอ้โห bet 20 ไปแล้วค่ะ 2,000 งงค่ะ spin แบบงงๆ รางวัลก้อนโตก้อนแรก ในเวลาที่ไม่ถึง2 นาที น่าตื่นเต้นไหมล่ะคะ โอ้โห แต่ว่าค่ายเนี้ย PG เนี่ย เกมเขาแจกดีจริงๆทุกคน แต่ว่าแล้วก็ตัวเกมสวยมาก 2,274 บาท จากทุน 115 บาทนะคะ ไปแล้วค่ะ 2,000 กว่า ได้กำไรแล้วขอเพิ่มเบ็ดนิดนึงค่ะ จาก 20 บาทเป็น 40 บาทแล้วกัน ค่อยๆค่อยๆ มีต้องรีบนะคะ 40 บาทยังไง ยังไง โอ้โห ทุกคนสวย วายมาค่ะ 3 ตัว เลิศ โอ้โห 4 ตัว โอ้ย my god อุ้ย ใจหายวาบเลยค่ะ อยากกดกากบาทออกเกมไปเดี๋ยวนี้เลย ตื่นเต้นอ่ะทุกคน ยังไงดี ว้าว เนี่ยไม่มาแนะนำก็ไม่ได้แล้วปะ แป๊บเดียวได้กำไรบาน สุดยอดนะคะเกมนี้เอาจริง ไม่คิดว่าเขาก็จะให้แบบเยอะขนาดนี้อ่ะแต่ว่าเล่นทุกรอบก็ได้ทุกรอบงงไหม ก็เลยอยากมารีวิวให้ดูไงคะว่าได้จริง 5,654 บาทไปค่ะ ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาแล้วสามารถปรับ bet ได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคนวันนี้ขอ120ไปก่อนละกัน20 40ไป120ค่ะ เธอมันสวยทุกรอบอะ สวยจริงอันนี้คือภูมิใจมาก ไม่คิดว่าการเล่นเกมแล้วจะได้เงินอะไรขนาดนี้ค่ะ ยังไงยังไงขอ scatter ยังไง เอ้ย โห หมุนฟรี12รอบ ใครว่าไม่เลิศคะ โดนตีนะคะ คูณ8ค่ะ ได้ free spin ไม่พอใน free spin ยังมีคูณให้อีก ไม่ติดใจได้หรอคะ ทุกคน อันนี้คือไม่หวังอะไรแล้วนะ คือพอใจแล้วอะแต่ก็อ่ะ ชิวๆละกัน ขอชิวๆค่ะ12รอบใช่ไหมเอ่ย อันนี้คือแค่7รอบนะคะยังไม่หมดรอบนะ 2,800ถ้าหมดรอบจะขนาดไหนเอ่ยซื้อบ้านเลยปะ ส่งแสงสุดฤทธิ์ค่ะพระอาทิตย์เอ่ย ยังไงคะ พูดถึงตัว สัญลักษณ์อะไรต่างๆสวยเวอร์ สีทองอ่ะ ส่องแสงไปอีกแม่ คุณเลิศนะเอาจริง โอ้ ไปเลยค่ะชิวๆคือตอนนี้พึงพอใจในการที่ได้กำไรมากเลยอะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด กอบโกยอย่างมหาศาลนะคะเกมนี้ ตัวเกมสวยไม่พอ เงินหมุนไม่หยุดค่ะตัวเอง 9,936 บาทนะคะ เหลือรอบสุดท้ายแล้ว มา คาดว่าจะพอก่อน ยังไงคะ งงงได้เงินแบบงงงคืองงจริงตอนเนี้ย 16,600 16,968 บาท ยังไง ปรับเบ็ดอีกค่ะ พอไหม ขอลองอีกสักนิดนึงแล้วกันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ อ่ะ200ขอจบที่200ก่อนอะ แล้วยังไงค่อยว่ากัน เรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครเนาะ ใครๆก็อยากได้เงินใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากได้ไม่ต้องรอค่ะ เดี๋ยวส่งช่องทางการติดต่อไปให้ ช้าๆแต่งาม ตัวเกมเขาสวยจริงแม่ หมุนฟรีไม่หยุด ฟรีไม่หยุดค่ะ แจกเวอร์ ยังไงคะ พระอาทิตย์ส่องแสงอีกแล้วแม่ Destiny of Sun and Moon คือเลิศค่ะ Number one ตอนนี้ให้อยู่ที่หนึ่งก่อน เธอเขาคูณเก่งมากอ่ะ เลิศนะ เธอจะรักเขาว่า ฉันรักเกมนี้ไม่ไหวแล้วว่ะ3รอบสุดท้ายรอบนี้ว่าจะไปแล้วจริงๆค่ะ ยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะ พูดคุยกันได้ค่ะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ อ่ะ ขอเช็ครางวัลรอบนี้ แล้วก็ให้มันจบรอบไปก่อน แล้วก็น้องก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมันจะมากกว่านี้ รู้สึกว่ารับไม่ไหวค่ะ เขาก็เก่งนะ หมุนไม่หยุดจริงๆอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนที่สร้างเกมนี้มานะคะ โอ้ย 14,400 บาท งามๆไปเลยค่ะ เหลืออีก2รอบสุดท้ายเรามาลุ้นกัน อ่ะ อีก1รอบละ งง ได้ไงแบบงงๆอ่ะ เอาจริง รวมรางวัลแล้ว รอบนี้รวมรางวัลเสร็จก็น้องต้องขอตัวก่อนนะ 18,920 บาท เกมงามๆได้เงินดีๆแบบนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะ จาก 115 บาท ตอนนี้ได้ 40,000 กว่าบาทเธอ อ่ะ ยังไงก็ขอตัวก่อนแล้วนะคะ ไว้พูดคุยกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน